คลิปนี้ก็จะพามาดูเจ้าภายในหน่อย มีสวิตช์อะไรมั่งพี่
ตัวนี้เป็นแอร์ครับปรับ
อ๋อ นี่แอร์
มีปรับน้ำฝน
ที่ปัดน้ำฝน
พัดลมได้ด้วย
พัดลม อ๋อ พัดลมเล็กๆนี่นะ
ครับ แล้วก็จะมีระบบ
อันนี้เป็นภายใน
ทีวี เครื่องเสียงนิดหน่อยครับ
เครื่องเสียง
แล้วก็นี่จะมีบังม่านนะ
อ๋อ ดึงบังหน้าลงได้ แล้วพวกคอนโซลอันนี้เอาอันนี้เป็นแบบพวงมาลัยเหรอ
ครับพวงมาลัยแล้ว
มันขับเหมือนรถยนต์ไหมเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ย
ไม่เหมือนครับมันจะถ้าเราเลี้ยวมากล้อมันจะหยุดข้าง
อ๋อ
เราเลี้ยวแค่พอดีพอดี
อ๋อ
ไม่ไปเลี้ยวแค่นิดเดียว
อันนี้เป็น power เหรอ
ครับ power ครับ
เฮ้ย เป็น power ด้วย
ครับ
อันนี้ก็มี4เกียร์
ครับ
อันนี้เป็นเกียร์หลักเนาะ
ครับ
อันนี้ low high แล้วก็อันนี้เดินหน้าถอยหลังอยู่นี่
ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบว่าอุปกรณ์ เสริม
อุปกรณ์เสริมครับ
อุปกรณ์ เอาแล้วใบมีดขึ้นตรงไหนอะ
ใบมีดนี่ครับเขาไม่ใส่
ใบมีดหลัง
ไฮดรอลิกเขาเก็บต่อไว้หลังนี้ให้แล้ว
อ๋อ แล้ว control ยกขึ้นยกลงอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
เอาตัวนี้เหรอ
ตัวนี้
ไม่ไอตัวลอตเตอรี่อ่ะ
โรตารี่นี่ครับ
อ๋อ หลักอยู่นี่
นี่ ใช่ป่ะตัวปั่น
ขอโทษนะครับ
ตัวนี้ตัวปั่นอยู่ตัวปั่นอยู่นี่ GTO
อ๋อ
GTO
มันกี่รอบอะ
ตัวนี้มัน700กับ500ครับ
700กับ500
ประมาณโดยประมาณนะครับ
โดยประมาณใช่ไหม โอ้แอร์เย็นมากเลยอ่ะ อันนี้มีคาดไหมพี่
มีครับมีแบบรถไถครับ
แบบรถไถเป๊ะเลย
ขับรถไถง่ายๆเลยแต่เวลาเลี้ยวมันจะไม่เหมือนเลี้ยวถอยหลังเลี้ยวซ้ายจะไปขวา
อ๋อ อ้าวเหรอ
แบบเรือ นี่จะเลี้ยวแบบเรือครับผมครับ
เลี้ยวซ้ายจะไปขวาเลี้ยวขวาจะไปซ้าย
ครับ
เฮ้ย
ถอยหลัง
โอ้อันนี้เครื่องกี่สูบครับพี่คันนี้
ตัวนี้4 สูบครับ
4สูบเทอร์โบใช่ไหม
ครับ
มันกี่แรงม้า105แรงม้าเหรอ
ครับ
อ๋อ
105
นี่ระบบภายในครับ อ่ะ เสร็จแล้ว เราดูภายในเสร็จแล้วครับ แม่สุดยอดเลยอ่ะ เครื่อง4สูบเทอร์โบครับ ของ เจ้าแชมป์ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละแบบว่าเป็นพวงมาลัยครับ <laughs> ที่แรกเราก็เคยเห็นเป็นแบบค่อยเป็น control เนาะ อันนี้เป็นพวงมาลัยก็แปลกอยู่ครับ เขาบอกว่าเวลาเลี้ยวอ่ะจะเลี้ยวซ้ายไปขวาจะเลี้ยวขวาไปซ้ายครับ เจ้าแชมป์ เขาบอกว่าลุยนาโหลมได้อย่างดี นี่แหละเป็นรุ่น CF-1052 อันนี้ก็เป็น105แรงม้านะครับ คันนี้จัดสดมา 1,160,000ครับผมก็แบบนี้เลยตัวรถแล้วก็ลอตเตอรี่ ช่วงข้างหลังนี่สามารถพ่วงอุปกรณ์ได้ครับมีที่ต่อพ่วงแล้วก็ใบดันนะครับ อันนี้ไถได้ไหม เราถามพี่เขาก่อน ถามคนขับ พี่พูด
วางนะ
โอ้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  สุดยอดเลย เอามารับจ้างปั่นนาโดยเฉพาะครับเจ้าแชมป์ แอร์ก็เย็นสบายนี่เท่าแก่ขึ้นรถเองแล้ว เท่าแก่บอกว่าตัดสินใจประมาณ3 เดือนครับจัดเลย เขาบอกว่ามาลุยลมได้ใจจริงๆ <laughs> มีกระจกครับไฟ มีไฟมีอะไรนะคน สุดยอดเลย แอร์เย็นเพลงเพราะ <coughs> เขาบอกมีคาร์ดเมื่อขับรถไถเลยครับ เหมือนขับรถไถเลย สไตล์การขับ ผมว่าอุปกรณ์น่าจะใส่ผ่านได้นะครับ ทุกคน แบบว่าใส่ผ่านไถอะไรน่าจะใส่ได้นะผมว่าใส่ได้เลยแหละ สบายสบายเลยครับ ผ่านไถเราก็ไปต้องไปสั่ง มาใส่เอานะ ผมว่าไถได้สบายสบายเลย กับเจ้าแชมป์ครับ สุดจัด แปลกมากก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับเห็นแต่อยู่ในคลิป <laughs> นี่มีกี่ร่องอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 12ฟันครับแถวยาว12ฟันครับ ซับทวีเอนจีนี่เอ็นอะไรนะ พี่อันนี้พูดถึงว่าเราใส่อุปกรณ์ผ่านไถใส่ได้ไหม
ได้ครับตำแหน่งเข้าได้พอดี
ตำแหน่งเข้าได้พอดี
ตำแหน่งเดียวก็
ไถได้สบาย ผ่านไถใส่ได้นะครับตำแหน่งก็ได้พอดี พอดีพอดี
เราต้องยืดออกหน่อยแล้วนะ กลางได้ ผมน้ำด้วยผมใส่หน่อยเพราะว่าเราต้องวางถูกไว้ตรงนี้ วางถูกแล้ว นะ อัดแขนนี่เขาก็
อ่ะ เราปรับเล็กน้อยครับ ปรับแขนปรับอะไร
ปรับลงมาปรับไง
วิธีการปรับก็จะประมาณนี้ครับ
ทางไหน ข้างอะลงข้างมาเนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ อยู่รถปีนขึ้นไปก็เจอแล้ว
นี่ประตูหลังก็เปิดได้นะ เฟี้ยวอ่ะ
ลองยกมาครับ ลองสุดแล้วนะ ใช่ความหน้าป่ะจะความแล้ว ความหน้าไม่ความหน้า ความหน้ามา ความหน้ามา ความหน้าเย็น เอาขึ้นแล้วลง ลง เนี่ย มันลงสุดแล้วเห็นไหมไอ้เนี่ยมันยังไม่ถึงเลย นี่ปรับแขนลงให้แขน มันคาอยู่ ฮะ มันยังคาอยู่มันยกออกมา
เนี่ย
มันพอละ
ยกยก ยกยก
สามารถ ใส่อุปกรณ์เสริมได้ครับ
อันนี้พอแล้วใช่ไหม
นะ
อันนี้พอยัง ยก ยก อันนี้พอแล้วใช่ไหม
แต่ข้างหน้าลงลง
ยก อันนู้นจะด้อยกว่าใช่ไหม น้องจะได้ไอ้ลงเข้ากัน ข้างนู้น ลงได้ยกเอานั่นหรอก
ไม่เข้า
นู้นจะดึงออกใช่ไหม
ต้องปรับนะครับ
เอา
ปรับให้เท่ากัน
เดี๋ยวก็หายนี่แล้ว ไป
วิธีการปรับก็จะประมาณนี้ครับ กะเอาครับว่าให้มันเสมอกัน ใกล้เคียงที่สุด ให้มันใกล้เคียงกันครับ ให้เสมอกัน จะประมาณนี้
ใส่แล้วขายยก วาง ยก เดี๋ยววางก่อนวางก่อน อันนี้พอแล้วใช่ไหม เอาค่อยยกดิ ค่อยยก พอไหม ฮะ ได้ยังไงได้ไหม
สุดมากเลย
ยกเลย ปล่อยไม่ไกลวางนะไกลต้องวาง ไปอีกอีกอีกพอยก
อ่ะ
ยก ยกดูให้มันเท่ากันนะ ใกล้ยัง
วิธีการปรับก็จะประมาณนี้ครับทุกคน เจ้าแชมป์ ไปโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ